เธอของจริงคือสวยมากเธอเข็มขัดหนังเทียมเธอเห็นไหมหนังสวยมากๆเลยเธอนะมีทั้งหมดสองสีให้เลือกเลยนะราคาโดยประมาณเก้าสิบเก้าบาทเลยเธอนะนี่ใครได้ราคาขวดนี้รีบกดเลยนะคะนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะนะแนะนำเลยจากสาย vegan เธอนะตัวนี้เป็นหนังเทียมเลยค่ะนะเห็นไหมเธอหนังคือสวยมากเธอนะนี่เลยเธอแล้วดีไซน์สวยมากเธอเก๋มากเลยเธอดูสินะนี่ฉันสั่งไปเป็นสีน้ำตาลเธอคือสวยมากคือดูดีมากๆเลยเธอเห็นไหมเธอนะมีสองสีให้เลือกเลยนะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเลยนะจ๊ะมีความยาวตั้งแต่เก้าสิบห้าเซนหนึ่งร้อยเซนหนึ่งร้อยห้าเซนเลยนะจ๊ะโอเคไหมแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้าเซนเลยนะคะนะใครสนใจอยากจิ้มตามกดดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะเธอสวยมากๆเลยเธอเห็นไหมนะแมทกับชุดได้หลายชุดเลยเธอเห็นไหมเธอแล้วแบบด้วยความเป็นสีน้ำตาลนั้นเธอนะนะเธอฉันแนะนำเลยเธอสั่งไปสองสีเลยเธอเพราะว่าสวยมากดีไซน์คือเรียบหรูดูแพงมากๆเลยเธอเห็นไหมเธอเธอมันเรียบหรูดูแพงมากๆเลยเธอนะสาวออฟฟิศสาวทำงานเธอตอบโจทย์แน่นอนเธอหรูหรามากๆเธอฉันบอกเลยรุ่นนี้เธอเห็นไหมเธองานงานจริงคือสวยมากๆเลยค่ะนี่จะเป็นงานอย่างนี้เลยนะจ๊ะนะคะนะแล้วก็เป็นตัวนี้เลยค่ะนะนี่ค่ะนะคะนะ เธอดูงานตัดเย็บเธอราคาราคาประมาณเก้าสิบเก้าบาทเธอถูกมากๆเธอได้งานขนาดนี้คือจึ้งมากเลยนะนี่เลยเธอนะ สามารถปรับได้ถึงสิบสองระดับเลยนะคะนะเธอ เธอมันดูโก้มากๆเลยเธอเห็นไหมดู มากเธอดูสิ ดูสิเรียบหรูดูโก้มากๆเลยเธอเห็นปะนะเธอฉันว่าเธอสั่งไปเลยสองสีเธอฉันบอกเลยจริงๆเธองานจริงคือสวยมากนะคะ